ลานจอดปลอดภัยนะทุกคนน้ำไม่ท่วม น้ำมันก็จะหมด ในขนาดตกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะเนี่ย ถ้าตกหลายชั่วโมง คิดสภาพเอานะครับว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยจระเข้ เอาไม่ใช่จระเข้นี่หว่า นี่น้ำก็พยายามจะลงใต้ดินนะ แต่ที่นี่มีแต่ปูนนะทุกคน ไปหาที่เติมน้ำมันก่อน ดีว่าขยะมาเก็บหมดพอดีนะทุกคน ถ้าขยะยังไม่มาเก็บนี่เรียบร้อยเลยแหละ เหยียบอะไรอะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตลาดกันนะทุกคนว่าท่วมหรือเปล่า ถนนใหญ่ ท่วมของจริงนะทุกคน เดี๋ยวจะไปดูหน้าถนนใหญ่นะครับว่าน้ำท่วมไหมตรงหน้าหมู่บ้านมณียานะครับ ถ้าน้ำมันหมดนี่เรียบร้อย อ๋อแต่แถวนี้น้ำก็เพิ่ง น้ำเพิ่งลงนะ นี่ของน้องถนนใหญ่ปลอดภัยนะครับแต่หมู่บ้านเราจะไม่ปลอดภัยเรื่องน้ำท่วมนะ ไหนล่ะเขาเร่งระบายน้ำออกจากหมู่บ้านเขานะทุกคน นี่หมู่บ้านก็น้ำท่วม
แต่บ้านเราไม่ รอให้มันหมดเอง
ถ้าตกครับถ้าสักห้าหกชั่วโมงนี่เรียบร้อยนะครับท่วม ท่วมท่วมท่วม
สามสามห้าไหวไม่ได้แล้ว มีกันเพราะนั้นเราทำความแรงเยอะ อุ้ยฟ้าน้ำไหลทั่วลูกน้ำไหลทั่วทั่วไอ้นี่ก็น้ำไหลทั่วทั่วลูกน้ำไหลทั่วทั่วไอ้นี่ก็น้ำไหลทั่วทั่ว
ส่วนมากหมู่บ้านแถวนี้จะอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำๆนะครับถนนจะอยู่บน บนที่สูงๆหน่อย โอ้หมู่บ้านมณียาก็เอ้ยตลาดมณียาก็ไม่รอดนะทุกคน น้ำเต็มอ่าวเลย
นั่นแหละ
แต่ว่าตลาดอยู่บนเนิน
ตลาดเราอ่ะ ตลาดเราไม่มีวันเปียกหรอกมีแค่ตรงเนี้ยตรงเดียว
เปียกไปไม่ท่วมมาดิ โอ้โหอย่างกับน้ำขี้เลย
วันนี้วัน สงกรานต์ไม่ต้องเล่นแล้วมาเล่นที่นี่ ที่นี่เหมือนได้ สงกรานต์น้ำท่วม สนุกสนุก
น้ำมันโอ้ยนี่มันน้ำทะเลนี่หว่าเนี่ย
ว่าไปไหนอ่ะ
จะเติมน้ำมัน ไอ้แก่กูจะดับไหมเนี่ย
ไปเรื่องของน้ำดี ของสร้างค่ะ